เปิดสูตร แกงโสนน้อย อาหารตำรับชาววังอายุกว่า 100 ปีที่ทุกวันนี้ไม่มีใครรู้จัก ภาพ ตำราแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ หลายเมนูที่ปรากฏหลักฐานในตำราอาหารเก่าแก่ยังคงได้รับความนิยมมาถึงทุกวันนี้ แต่ก็มีบางอย่างเช่นแกงโสนน้อยอาหารตำรับชาววังอายุ 100 กว่าปีที่เมื่อพูดชื่อขึ้นมาแล้วแทบไม่มีใครรู้จัก แกงโสนน้อยอาหารตำรับชาววังอายุทะลุหนึ่งศตวรรษ แกงโสนน้อยปรากฏในตำราแม่ครัวหัวป่า ซึ่งถือเป็นตำราอาหารเล่มแรกของไทย ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ พ.ศ. 2390 ถึง 2454 ภริยาเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พรบุนนาค แต่งตำรานี้ขึ้นจากความรู้และประสบการณ์อาหารที่สั่งสม สอบถามจากผู้รู้ตำราอาหารเก่าและการดูจากตำราต่างประเทศ ภาพ ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ถ่ายภาพกับเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พร บุนนาค ในตำราระบุสูตรและวิธีทำแกงโสนน้อยไว้ดังนี้ เครื่องปรุงประกอบด้วยปลาช่อนหนัก 32 บาท สละหนัก 16 บาท กุ้งสดหนัก 32 บาท น้ำมันหมูหนัก 3 บาท กระเทียมเจียวหนัก 6 บาท เนื้อหมูหนัก 5 บาท น้ำเชื้อหรือน้ำท่าหนัก 30 บาท น้ำปลาดีหนัก 2 บาท พริกสดหนัก 1 บาท ใบผักชีหนักสลึงเฟื้อง พริกไทยหนัก 1 เฟื้อง ถึงคนยุคปัจจุบันอาจไม่คุ้นกับหน่วยชั่งตวงวัดในตำราอาหารยุคก่อน แต่ในสมัยนั้นถือเป็นเรื่องใหม่ ที่การทำอาหารมีมาตราชั่งตวงวัดที่ชัดเจนเหมือนตะวันตก แม้หน่วยวัดจะเป็นแบบไทยก็ตาม วิธีทำเริ่มจากเอากุ้งมาหักหัวชักไส้ออกแล้วปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำสละมาฝานแล้วผ่าออกเป็นสองซีกแกะเม็ดออก นำปลาช่อนมาขอดเกล็ดให้หมดแล่หนังผ่าท้องชักไส้ออกนำไปล้างน้ำแล้วตัดเป็นท่อนเขื่องๆ นำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาจะแกงให้เอาน้ำมันหมูลงหม้อ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อนเอากระเทียมมาปอกเปลือกทุบพอแตก เทลงเจียวไปจนเหลืองจึงค่อยตักกระเทียมขึ้น เอาเนื้อหมูกุ้งและปลาช่อนที่ทำไว้เทลงในกระทะผัดไปด้วยกัน จากนั้นค่อยเอาลูกสละลงผัดทีหลัง เอาน้ำเชื้อเติมลง เมื่อจวนจะเดือดให้เหยาะน้ำปลาดีลงหม้อ ถ้าเค็มจัดไม่ค่อยจะหวานให้เอาน้ำตาลทรายเติมลงบ้างก็ได้ เมื่อสุกทั่วกันดีแล้วยกหม้อลง ตักแกงลงชามเอาพริกมาผ่าเม็ดออกผักชีหั่นให้ละเอียดโรยพริกไทยป่นจากนั้นยกไปตั้งให้รับประทาน ภาพ แกงรัญจวนอาหารชาววังที่ปัจจุบันยังได้รับความนิยม แม้อาจจะพอเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่สูญหายจากความรับรู้ของผู้คนไปแล้ว แต่คุณกฤษ เหลือละมัย คอลัมนิสต์ด้านอาหารชื่อดังที่มีผลงานในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ก็พอจะเทียบเคียงรสชาติแกงโสนน้อยให้นึกออกได้บ้างว่า น่าจะเป็นแกงที่เผ็ดพริกนิดๆ เปรี้ยวเนื้อลูกสละแค่อ่อนๆ รสคงคล้ายๆ ต้มส้มแบบจีนที่ไม่ใส่ขิงซอย แกงนี้น่าจะคล้าย เลียงส้ม แบบชาวบ้านโบราณชอบกิน เดี๋ยวนี้ตามต่างจังหวัดก็ยังพอมีคนแก่ๆ ทำกินอยู่ เคยเห็นชาวบ้านที่เมืองจันทบุรีทำ เลียงส้มระกำ เขาใส่ต้นบุกอาจใส่ปลานิดหน่อย เดาว่ารสชาติน่าจะใกล้ๆ กัน คือเปรี้ยวอ่อนๆ ด้วยระกำหรือลูกสละแล้วเครื่องปรุงไม่มาก น้ำใสๆ โปร่งๆ ภาพ หมูผัดส้มเสี้ยวอีกหนึ่งอาหารชาววังสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบัน ส่วนเหตุผลที่ทำไมทุกวันนี้แกงโสนน้อยอาหารตำรับชาววังถึงไม่เป็นที่รู้จักคุณดวงฤทธิ์ แคล้วปลอดทุกข์ ฟู้ดสไตลิสต์อันดับต้นๆ ของไทยเคยให้เหตุผลถึงเรื่อง การคงอยู่ และการสูญหายของอาหารชาววังในงานที่ศิลปวัฒนธรรมจัดขึ้นว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณค่าและความทรงจำเกี่ยวกับอาหารชาววังหลายเมนูไม่เลือนหายไปคือ ความอร่อย เพราะแต่ละเมนูล้วนผ่านการตกตะกอนจากในวังมาก่อนแล้ว เป็นเสมือนการการันตีรสชาติได้ทางหนึ่ง ส่วนเมนูที่ไม่อร่อยก็เป็นธรรมดาที่จะไม่ได้รับความนิยม จนต้องเลือนหายไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ตามบางเมนูก็หายไปเพราะเหตุผลด้านการอนุรักษ์ เช่น ไข่จะละเม็ด เมนูที่ทำจากไข่เต่าทะเลอย่างไข่เต่ามะเฟือง เต่าตะหนุ ซึ่งเคยเป็นเมนูขึ้นชื่อและเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายสมัยก่อนหลายพระองค์ แต่ต้องปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเพราะเรื่องทางศีลธรรมและการรักษาพันธุ์เต่า ทำให้คนรุ่นใหม่แทบไม่รู้จักเมนูนี้แล้ว แกงโสนน้อยที่ได้รับความนิยมในยุคสมัยหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านความชื่นชอบด้านอาหารการกินของผู้คนเปลี่ยน จึงค่อยๆ เลือนหายไปในที่สุด